หวังผลสามเมตร
นะ
นี่ครับนี่
สวยงามนะซีกับจะซีกับบอกนี่ไม่ต้องหาว่าขายนะครับไม่ต้องถามซื้อนะครับถ้าอยากซื้อทักไปหาพี่ป้อมเลยนะครับ
ครับผม เออ
จะเหนียวมาใส่นะครับเอามาใส่ขอบคุณพี่ป้อมไม่ได้นะครับพี่ได้ปะ อ่ะพี่น้องมา
ไปเลยกัน
เอามือปืนนะครับ ครับพี่ป้อมนะครับเกษตรฮันเตอร์
ครับ
มาส่งถึงบ้านนะครับ เอากับ
ครับผม
เอาปืนมาส่งถึงบ้านเลย
ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
อืม
ตัวนี้เป็นกระบอกพิเศษนะครับผม ทำให้ทักกี้โดยเฉพาะ
ตัวนี้กระบอกพิเศษนะ
ชิงชัน นะครับผมฝั่งรางทองเหลือง
โอ้มึงล่างล่างล่างนะครับล่าง
รางทองเหลืองนะครับผมไม่ได้ทำขายนะ
ล่าง ถ้าถ้า เอฟ ซี เขาอยากสั่งได้ป่ะครับ
บอครับบอเบิดละ
บ่มีเลยเนาะบ่มีบ่มีนะตัวนี้เฮ็ดเฉพาะนะครับเฉพาะเมื่อร้านนะครับโอ้น้ำหนัก
บ่มีนะครับ กะน่วมดี
สีบ่ได้เอาออกมาเลี้ยงเลยบ่นี่
โอ้ยออกเลย
เออสีเราออกมาเลี้ยง
แกะเลยนะนี่เนาะ
ตั้งเกมนะครับ เป็นเนาะตั้งเกมนะครับ
อ่าตั้งประจำตูม
ตั้งเกมนะโอ้มึงรายละเอียดนะมามึงรายละเอียดนะครับ รายละเอียดขานะครับโอ้ไกลๆนี่ก็ของ
เปอร์เซ็นต์ฮัตเตอร์ครับผม
ของเกษตรฮันเตอร์นะครับ
แมนครับผม
โลโก้นะครับของเกษตรฮันเตอร์ เป็นไม้ยังพี่ป้อม
ชิงชันครับผม
ไม้ชิงชันนะโอ้สวยงามสวยนะโอ้ โอ้ถูกใจนะครับถูกใจ นะตัวอีกสามตัวนะครับมามึงสามตัวนะครับ
สามตัว
จะมี พาแบบจำใจนะครับเอาไว้ไป
ตัวนี้คือ
ตัวนี้ ตัวนี้ วี สองมันว่า
ครับผมที่สอง
ตัวนี้วีสองนะครับ รายละเอียดจะอย่าต่างกันกับตัวนี้นะครับ
แมนตัวนี้ไม่แดงครับ
อ่ารายละเอียดนะครับจะต่างกันอยู่ นะครับแต่ว่าทรงกับทรงเดียวกันนะครับ
ใช่
ทรงเดียวกันนะครับ นะ งามนะครับถึกใจนะครับบอกนี้นะครับ เอามาซี่กระบอกนี้มาใส่เองนะพี่น้อง <laughs> เอามาใส่เองนะครับ
สั่งที่ละสี่กระบอก
เอามาใส่เองนะครับเดี๋ยวมาขายนะครับพี่พี่ใดอยากได้นะครับนี่ทักไปเลยนะครับอาจจะรอรอคิวในทีนึงรอคิวโดนมาครับพี่ปอม
ครับผม อ่ารอบนี้ประมาณสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
ต้องตามคิวเนาะ
ครับผมตามคิว
ตอนมีทุกคนอยากได้นะครับพ่อก็ต้องตามคิวนะครับ
แม่นครับท่านตะกี้ก็ จองตั้งแต่ก่อน
เนาะผมก็เป็นเดือนมานี่ผมก็เดือนเป็นเดือนเหมือนกันนะครับนี่
เป็นเดือน
จะได้ที่กระบอกนี้นะครับ เรื่องราคาตั้งราคาไอ้พี่ป้อมแจ้งไปเลยก็ได้นะครับ
หนึ่งพันแปดร้อยบาทครับผม
นี่นะครับหนึ่งพันแปดร้อย
ตัวนี้หนึ่งพันแปดร้อยบาทใช่
ได้ยังเนี่ยครับในหนึ่งพันแปดร้อยบาท
ไม้แดงนะครับผมตัวนี้เป็นไม้แดงชุดนี้นะเป็นไม้แดงแล้วก็ไกกล่องของเกษตรฮันเตอร์นะครับผม
อืม
ตัวนี้นะครับผม
อืม
อ่า
ลูกแถมจากลูกครับ
ประมาณนี้แถมสองลูกนะครับผมแถมสองลูก
ลูกแถมสองลูก
ครับผม
อืมลูกก็ประมาณไหนมึงเนี่ย
นี่ ลูกซีมินครับผมลูกเหล็กซีมิน
อันนี้ ลูกมัดหนึ่งนี้บไดเอามาแจกนะครับพี่ผมสั่งนะ
สั่ง
นะ
สั่งที่ละยี่สิบลูก
ผมไปเห็นว่ายิ่งเนี่ยยิ่งหนูในบอนี่นี่
เหล็กสี่มิลครับผม ลูกเหล็กสี่มิลแบบนี้นะครับ แบบนี้ แถมสองลูกพร้อมยิงครับ
อืมประเภทว่ายิ่งหนูในบอนี่ปล่อยทิ้งด้วยนะครับตามมือถือนะ ถึงนะ
ครับ
มีมีอุปกรณ์ในร้านมันอุ่นใจนะครับ ถึกใจหักนะครับ โอ้
ตัวนี้ก็จะเป็นไล่เดียวกันนั่นแหละ
ยัง สวยงามสวยงาม นะเดี๋ยวชีวิตถ้าพี่น้องไปเทศนะครับเดี๋ยวบอกงี้นะครับเรื่อง บอกงี้นะครับ
บอก limited
นี่มันเทสเทสเลยนะครับแต่ต้องซ้อมซ้อมมือก่อนจัก ตุบสองตุบนะครับเดี๋ยวไป โอ้สวยงามเนี่ยนี่
ตัวนี้เดี๋ยวขึ้นมา ตัวนี้ตัวขายเนี่ย
อ๋อตัวนี้
ไม้แดง
ตัวนี้ตัวนี้บ่มีแล้วนะครับตัวนี้เทียนนี้บ่มีนะครับ
นี่ครับ อ่า
แต่ตัวนี้ก็ที่ความยังขายนะครับนี่ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับพร้อมลูกสองลูกนะครับ
ครับผม ครับผมพร้อมยิงพร้อมใช้งานเลย
นี่นะครับ มีบริการปลายทาง ปลายทาง
นี่ครับไปทั้งเพิ่มอีกแปดสิบบาท
ปลายทางก็มีนะครับ ไกก็จะเป็นไกกล้องของเกษตรฮันเตอร์นะครับกล้องโลโก้ของเกษตรฮันเตอร์เลยนะครับ
แม่นครับผม
นะครับติดกล้องเกษตรฮันเตอร์เลยแต่ว่าตัวนี้บริการว่าสังกีมนะครับเนาะ อ่ะ งามนะครับหมอมือนะครับสำหรับหนูเอี่ยวคล้องเข่าเขาได้มั้งตัวนี้เนาะก็ได้นะครับ
ได้ครับผม
ได้หมดนะครับ ยิ่งหนูระยะสามศอกเอี่ยวประมาณสองสามเมตรเลยนะครับ
สามเมตรได้ผลครับหวังผลสามเมตร
แมนครับใจพ้น นะ
นี่ครับนี่
สวยงามนะซีกับจะซีกับบอกนี้ไม่ต้องหาว่าขายนะครับไม่ต้องถามซื้อนะครับเราอยากซื้อทักไปหาพี่ป้อมเลยนะครับ
ครับผม เออ
จะเหนียวมาใส่นะครับเอามาใส่ขอบคุณพี่ป้อมไม่ได้นะครับที่เอามา
ครับผม
ส่งหอดหมองนะครับ ใจจะถือใจกระบอกนี้ร้านนี้สร้างได้อยู่นี่
ใจวะ ลายสวยเลยนี่
<laughs> รายงานรายงานครับ
เออ
อ่ะ รายงาม
ตัวรางทองเหลืองทำยากมาก
นี่ครับที่สำคัญล่างทองเหลืองความนะครับ
เฮ็ดยาก รางทองเหลือง ลายใหม่ก็สวยมีตาพร้อม ตาไม้
ต้องไปเจิมแล้วเออ
อืมตาไม้
ต้องไปเจิมเลยนะครับบอกนี้นะครับ
นะครับ
อ่ะอ่ะ
โอเค
จะจะได้อย่างไรนะครับทักนะครับทักกับเพจเพจเกษตรเตอร์นะครับ
ครับผม ครับผม
ขายทั้งตอกมีทั้งตอกนะครับ
ตอก ผา ด้วงดักหนูไก่กล่อง
มีทุกอย่างโอ้ยเอาละครับนะครับ
ครับ
แต่ก็มีเวลามาส่งคือเรานะครับ
ครับผม
<laughs> รอนาเดี๋ยวเขาอยากได้อย่างเดี๋ยวเขาก็สั่งเอาคือเรานะครับอ่ะขอบคุณที่ฟังมาแล้วครับพี่น้องครับตายสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ ครับผมครับครับ
เออครับ